ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ซอย ผิวรัตนาประชาร่วมใจนะครับ ก็ มีชาวบ้านร้องเรียนมาครับบนถนนเส้นนี้ครับมันก็จะเป็น ทางเข้าซอยตัวนี้มันก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อนี่ครับ ไม่ได้รับการซ่อมแซมนะครับไม่ได้รับการเหลียวแลนะครับ ซึ่งเป็น ถนน เข้าซอย รัตนาประชาร่วมใจนะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้ เป็น โครงการของอบต.ตำบลไร่น้อยนะครับอำเภอเมือง จังหวัดอุบลนะครับป้ายก็เก่าโทรม นะครับถนนซอยเส้นนี้ก็มีชาวบ้านนะครับร้องทุกข์มา ร้องเรียนมาเรื่อง แค่ทางเป็นหลุมเป็นบ่อตรงนี้ มา ร่วมนานนับเป็นปีนะครับผมก็เข้าออกซอยนี้เป็นประจำนะครับแต่ก็ ไม่มีใครมาซ่อมแซมนะครับ ซึ่งเป็นไหล่ถนน นะครับผมอยู่ระหว่าง เส้น ถนนอุบลตระการขาออกนะครับ อยู่ตรงที่ไปนิดหนึ่งก็จะเป็น คันนี้ก็จะเป็นปั๊มปตท.เลยปั๊มปตท.มาซอยหนึ่ง นะครับถัดมาจากปั๊มปตท.มาซอยหนึ่งก็จะเข้าซอย รัตนาประชาร่วมใจนะครับฝากกับ เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนะครับมาดูแลปากซอยนี้หน่อยนะครับ ตามที่ชาวบ้านร้องเรียนมาครับเป็นหลุมเป็นบ่อมากทีเดียวครับขอบคุณครับจาก สำนักข่าวอิสระ ธนพลถ่ายภาพรายงาน